สวัสดีเช้าๆครับผม ตื่นมาล้างแท้งวันนี้นะ แต่เช้ามืด เหี้ยเป่าแห้งนิดหน่อย ไปออกทำงานครับผม ไปรับงานที่เซนต์หลุยส์นะวันนี้ ปลายทางกลับบ้านครับวันนี้ กลับบ้านเอางานไปทิ้งไว้ เอางานไปไว้กับเราห้าวัน ออกไปส่งอีกทีวันที่ห้าครับ วันนี้เป็นวันที่สามสิบเอ็ดธันวานะ คลิปอาจจะช้านิดนึงนะ เพราะว่าไม่มีเวลาลงนะครับ นี่ก็เป็นที่ล้างแทงครับ ก็เป็นโรงงานไอ้บริษัทรถบรรทุกด้วยแหละวิ่งแทงนะ เขารับล้างให้รถนอกด้วย แล้วผมก็บริษัทผมก็เป็นลูกค้าประจำกับเขาแหละ บรรยากาศเช้านี้ประมาณ ศูนย์องศาหนึ่งองศาแถวๆนี้ครับ ที่ดูล่าสุดนะ แต่ก็เย็นๆนิดนึง โอ้ย ลืมกดชั่วโมง ไปแล้ว แห้งแล้ว ปิดแท้ง รับงานครับผม ใกล้ถึงที่รับของแล้วครับทุกคนครับผม เซนต์หลุยส์ในฝั่งของรัฐมิสซูรี วันนี้ถนนสังเกตได้เงียบเหงามากนะ คนก็น่าจะ หยุดกันแล้วฮะตื่นสายเตรียมฉลอง ปีใหม่คืนนี้ ในอเมริกาจะตรงกันข้ามอย่างหนึ่งเวลาเทศกาลเนี่ยนะฮะรถจะไม่ติดเหมือนบ้านเราครับ จะกลับกลายเป็นเงียบ เพราะว่าบ้านเราเนี่ยเป็นประเทศเล็กๆครับ เป็นประเทศเล็กๆ คนมักจะนิยมเดินทางด้วยการขับรถเนาะ กลับต่างจังหวัด
Take exit two two A on the right to Cooperative Boulevard, then take the first right.
ทำให้รถ ติด แต่ในอเมริกาเป็นประเทศที่ ใหญ่มากครับรัฐเท็กซัสรัฐเดียวใหญ่กว่าประเทศไทยทั้งประเทศอีกนะ ดังนั้นคนมักจะไม่ค่อยขับรถออกต่างจังหวัดกลับไปหาครอบครัวอะไรแบบนั้นครับ เขาจะอาศัยการบินนะครับ บินกัน เพราะว่าถ้าขับรถข้ามประเทศทีเนี่ย อาจจะเป็นอาทิตย์ วันหยุดก็คงหมดแล้วล่ะฮะ
Right at the traffic light.
<laughs> ถ้าหยุดได้หยุดสองสามวันนะ หมดแล้วกับการขับรถ อีกอย่างค่าน้ำมันค่าโรงแรมเดินทาง น่าจะแพงกว่าตั๋วเครื่องบินครับ คนก็เลยมักจะบินกันมากกว่านะฮะ เอาจริงตั๋วมันก็ไม่ได้ถูกหรอกเครื่องบินนะนะ แต่ว่าถ้าเปรียบเทียบแบบต้องมาจ่ายค่าน้ำมันทุกวันทุกวันเนี่ยวิ่งข้ามประเทศที สองสามพันโลอย่างเงี้ย ใช่ไหม มันก็หมดเยอะ
In one quarter mile, arrive at Robie Creek on the left.
อีกอย่าง สไตล์สังคมคนอเมริกัน จะไม่ค่อยมีแบบ บ้านต่างจังหวัดเหมือนบ้านเราเท่าไหร่ครับ คนอเมริกันจะเติบโตมาแล้วก็ย้ายไปเรื่อยนะ ส่วนมากนะครับ จะย้ายไปเรื่อย ลูกเต้าโตก็แตกแขนง ไปมีครอบครัวไปเรียนเมืองนั้นไปทำงานเมืองนี้ คือเขาย้ายบ้านกันบ่อยนะครับ บ้านเราเนี่ยจะมีแบบคล้ายๆว่าปู่ย่าตายายเนาะอยู่ต่างจังหวัดพี่น้องอยู่ใกล้ๆกันแต่คนอเมริกันเอง
In three hundred feet, arrive at Broadway Creek on the left.
เติบโตมา แล้วไปแล้วครับ ทางใครทางมัน ญาติพี่น้องก็ไปสร้างครอบครัวลูกเต้าสิบแปดเขาก็ออกกันแล้วฮะไปหาทำงานทำการส่งตัวเอง ไปอยู่หอกับเพื่อน เขาจะไม่อยู่กับพ่อ แม่ยันโตครับ
Three quarters of a mile, turn left on South Broadway.
ส่วนมากนะฮะ ฝรั่งเขาก็จะ ต่างคนต่างไปใช้ชีวิต แต่บ้านเราเนี่ยถ้าปีใหม่ใช่ไหมมาแล้ววันครอบครัว กลับไปบ้านนอกหาญาติหาพ่อหาแม่ อเมริกันนี่ ส่วนมากก็ฉลองกับครอบครัวครอบครัวคือแบบ ลูกเต้าผัวเมียอะไรแบบนี้ครับ ดีนะว่าที่รับงานยังเปิดอ่ะ โอ้ยเดี๋ยวผมก็จะเข้าวันนี้ครับรับงานเสร็จเข้าแล้ว เอางานกลับด้วยนะ โอ้ย
In one half mile, turn left on South Broadway.
อ่ะไปฉลองวันเกิดลูกด้วย
In three quarters of a mile, turn right on East Courtois Street.
เงียบจริงๆนะนี่ คนหายหมดเลย <laughs> เป็นบ้านเราแม่งคือคืนนะ บ้านเราเนี่ยโอ้ย สนุกกันแล้ว หยุด งานสังสรรค์
One half mile, turn right on East Courtois Street.
Turn right on East Courtois Street. In one quarter mile, arrive at Durham Saint Louis, on the right.
ที่ขายเศษอลูมิเนียม copper ทองแดงกระป๋องนี่ คนไร้บ้านก็มาขายกันเยอะผมเห็นบางทีนั่งจับกลุ่ม ลูกขายเสร็จตั้งวงเลยเปล่าเห็นเมื่อกี้แม่งนั่งดื่ม นั่งดื่มกันริมถนนเลย เพราะว่าพูดง่ายก็เหมือนโรงรับซื้อของเก่าอะนะ ถนนข้างหน้านี่แม่งอย่างกับอุกกาบาต ต้องระวัง เลี้ยวแม่งสงสารรถ
Arriving at Durham Saint Louis, on the right.
โอ้ไม่มีรถมารับเลยแจ๋ว รีบโหลดเถอะจะได้รีบไป จะกลับบ้าน กลับบ้านเรา งานนี้ต้องไปอยู่กับผมห้าหกวันอะ
You have five hours and fifty minutes of remaining drive time.
โอเคครับผมขอตัวไปเช็คอินก่อน รับงานเรียบร้อยนะครับ เอากลับบ้านด้วยนะจริงๆงานยังไม่ถึงกำหนดรับหรอกแต่ว่าบริษัทเอางานไว้ให้ก่อน เราจะได้เอาเข้าบ้านได้แล้วก็หยุดนะ เอาเงินไปเป็นตัวประกันครับผม ไม่ต้องเข้าบ้านตัวเปล่า ใช้เงินแล้วก็ยังมีเงินคาอยู่ข้างหลังนะ หวานเจี๊ยบวันหยุด ชอบมากหยุดแบบนี้อีกอย่างวันจันทร์คือไม่ต้องรีบออกไปล้างแทง ไม่ต้องรีบแบบไปนู่นไปนี่แล้วกว่าจะรับงานไงอย่างน้อยงานอยู่นี่ถึงเวลาออกไปก็ไปส่งเลย สบาย วิ่งง่ายด้วยส่งง่ายเงินดี happy
อุ้ยดูถนน
แม่งนึกอุกกาบาต
เออนึกว่าอยู่ดาวอังคารไอ้นึกว่าอยู่บนดวงจันทร์ดูดิ รถบรรทุกเข้าออกบ่อย โรงงานก็พัฒนาหน่อยเด้อ
เออ ไม่ลงทุนเลย
เออ ไม่ลงทุนเลยรถบรรทุกมาเอารับของเยอะด้วย มีแต่หนักๆทั้งนั้นอ่ะ นี่ก็คือเมืองเซนต์หลุยส์นะคะ รัฐมิสซูรี
ยิ่งออกไปข้างนอกเถื่อน
เออ นี่จะพาดูว่าโซนเถื่อนๆเป็นยังไง
In one quarter mile, turn right on South Broadway.
เมืองนี้ก็คนผิวสีเขาอยู่กันเยอะนะคะทุกคน ย่านนี้ก็จะเถื่อนๆหน่อยนึง ไม่หน่อยนึงแหละ
ไปครับผมถึงไวกว่าที่ตั้งเป้าไว้
Three quarters of a mile, turn right on River City Casino Boulevard.
ต้องไปหาเติมน้ำมันอีก Change เกียร์ change เกียร์ กระแทกคันเร่งบึ้นรอบขึ้นเลงเลยถอนเกียร์ เท้าหนึ่งเหยียบเบรกครับ โอเค ดูเท้าหนึ่งเหยียบเบรกให้รถช้าลง เดี๋ยวดูนะเดี๋ยวจังหวะถอนเกียร์นะ แบบไม่ต้องใช้คลัตช์นะครับ นะดู
Turn right at the traffic light.
เหยียบคันเร่งหน่อยหนึ่งปึ๊บถอนเกียร์ว่างเบิ้ลคันเร่งถอนเกียร์แล้วดูนะเบิ้ลคันเร่งทีนึงลงปุ่มสวิตช์ปั๊บ ถอนแล้วนะ พอรถจอดถึงถึงได้ใช้คลัตช์ครับเพื่อให้รถจอดนะ แต่ว่าเวลาแบบถอนเกียร์เพิ่มเกียร์ เท้าคันเร่งเฉยๆครับไม่มีอะไร ดูนะออกตัวปั๊บ เกียร์สอง สาม สี่
In one mile, turn left on I fifty-five South.
ห้า หก
ยังไม่ถึงไหนเข้าเกียร์หกแล้ว
เจ็ด
<laughs> เจ็ดแล้วอะ ออกมาไม่ถึงกิโลเข้าเกียร์เจ็ดแล้วอะ
ยังไม่พ้นไฟแดงเลย
<laughs> เออ
เจ็ด แปด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปไล่นับใหม่ให้ให้ให้ดูนะตอนขึ้นทางหลวง เก้า สิบ สิบเอ็ด
โอ้ยกูก็ไม่ขยัน <laughs> เออไม่ขยันตามหรอกอย่างเงี้ย ไม่ไหวหรอก ไม่ถึงกิโลเปลี่ยนเป็นสิบเกียร์แล้วอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปไล่ดูตอนขึ้นทางหลวงใหม่เดี๋ยวให้ดูใหม่
ปวด ปวดหัวไตห่า
ต้องให้แม่บ้านถ่ายแบบใกล้ๆนะเพื่อดูเท้าดู เดี๋ยวเดี๋ยวโอเคโอเคเดี๋ยวออกใหม่ออกใหม่นะ โอเคเริ่มแม่งจากเกียร์นี้เลย โล หรือหนึ่ง เดี๋ยวแป๊บนึง อ่ะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าพ้นไฟแดงแล้วห้าเกียร์ ข้ามไฟแดงแล้ว หก ความเร็วอยู่สามสิบเองหกเกียร์แล้ว เจ็ด แปด ความเร็วอยู่สี่สิบ เกียร์แปดละ เก้า สิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสาม ถนนมันเหยียบไม่ได้ ไง
In one quarter mile, turn left on I fifty-five South.
เดี๋ยวดูจังหวะถอนเกียร์ใต้สะพาน ไม่ได้ถอน ไฟแดง
Turn left on I fifty-five South.
ขึ้นเส้นไอห้าห้าเหรอ
หกนะ เจ็ด แปด เก้า
In four miles, take exit one ninety-seven on the right to I two seventy West.
สิบ ความเร็วอยู่ประมาณหกสิบห้าครับเกียร์สิบ เจ็ดสิบแล้ว สิบเอ็ด ความเร็วอยู่ประมาณแปดสิบกิโลเมตรครับ สิบสอง ความเร็วอยู่ประมาณเก้าสิบครับจะวิ่งได้ถึงหนึ่งร้อยเกียร์สิบสองนะ และเกียร์สิบสามก็ที่เหลือเลย เนี่ยเดี๋ยวดูนะเกียร์สิบสองครับลากได้ถึงหนึ่งร้อย สิบสาม เกียร์สุดท้ายแล้ว เนี่ย เดี๋ยวดิ